ผู้นำใน starting gate อันดับหนึ่ง
เอาละตกเรือแล้วเรียบร้อย
เจ็บตอนชนใช่ไหม
พี่นี่เขามาขอโทษพี่เขามาขอโทษ
แต่โรงพยาบาลตรงนี้เองนะ อ๋อ
โอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
Propolis สาม ดี Mouth Spray พ่นทุกวันดีทุกวัน Propolis สาม ดี ยับยั้งเชื้อโรคไวรัสและแบคทีเรีย ลดอาการเจ็บคอและกลิ่นปาก Propolis สาม ดี Propolis สาม ดี Propolis ต้อง สาม ดี เท่านั้น
กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับงานนมัสการหลวงพ่อโสธรทุกคนจากทั่วประเทศมารวมกันหมด
นี่คือบรรยากาศ Watercross ฉะเชิงเทราแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ การแข่งขันกีฬาทางน้ำนะครับ ในเทศกาลงานสมโภชหลวงพ่อพุทธโสธรครับ งานใหญ่ประจำจังหวัด ฉะเชิงเทราครับ
บอกเลยว่าต้องลุ้นออก้าเพราะว่าออก้าเนี่ยแข่งแบบ close course หรือว่าออกไปพร้อมๆกันไม่ได้แข่งทีละคนเหมือนชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วนะปีหนึ่งเราจะได้ดูแค่ครั้งเดียวนะฮะที่เด็กๆออกครั้งเดียวพร้อมๆกันเหมือนดูมวยเด็กอะโหดมากโคตรมันโคตรมันและที่สำคัญออก้าแข่งสองรุ่นรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นไม่เกินสิบสามอีกรุ่นหนึ่งออก้าสิบขวบนะฮะต้องไปแข่งกับเด็กอายุยี่สิบขวบผลจะออกเป็นยังไง ลุ้น
รุ่นแรกครับ Junior Sea-Doo Spark Stock ครับ ในรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสาม ปีแหละครับ
ออกแล้วเราค่อยออกนะอย่าออกพร้อมเขานะเราต้องออกทีหลังเขาเข้าใจไหมคือสำหรับน้องมินนี่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการแข่งขันครั้งแรกในชีวิตของเขาแล้วเขาเป็นเด็กผู้หญิงที่เพิ่งฝึก skill มาได้ไม่กี่เดือนเพราะฉะนั้นการแข่ง close course เนี่ยมันค่อนข้างจะต้องใช้ชั่วโมงบินใช้ประสบการณ์เพราะฉะนั้นวิธีของป๊าคือออกทีหลังดูคนนำหน้าแล้วค่อยฝึกแล้วให้เก่งตามเพอปุ๊บแซงเลย
โอเคนะครับอ่ะเรามาออกตัว
นี่แหละครับ เร่งเครื่องยนต์ครับ
เอาละครับ ไป อ่าเดี๋ยวเราดูซิว่าเข้า เดี๋ยวมาดูซิว่าใครจะได้เปรียบนะครับเวลาออกมาจากเขาเรียกว่า option นะครับทางซ้ายมือ ก็จะให้เลือกว่าจะเข้ารุ่นในหรือรุ่นนอกได้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ตอนออกตัวนะครับว่าใครจะ
โอ้เด็กๆสมัยนี้พัฒนาการเร็วครับนี่เยาวชนนะเข้ามาแข่งขันในรูปแบบ close quad แล้วครับคือการแข่งขันพร้อมๆกันหลายๆลำเลยครับ และ ขึ้นมานำจาก option นอกคือ หกสิบห้า
หกสิบห้า
ครับตามมาได้ห้าสิบเก้า หมายเลขเจ็ดและตองหกครับ
โอ้โหหกสิบห้านะครับจาก Hero Jet นะครับ น่าจะเป็นน้องอินทัศน์นะครับ
เอาละครับ หนึ่งรอบสนามเดี๋ยวเราดูลายกันไปก่อนครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาให้เรือนั้นเรียงตัวกันอย่างชัดเจนแล้วเดี๋ยวค่อยมา ผู้นำใน starting gate อันดับหนึ่ง
เอาละตกเรือแล้วเรียบร้อย
ขออภัยผู้
ธงเหลืองนะครับ
มีตกน้ำทางด้านขวาหนึ่งลำแหละครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นใครนะครับเนี่ยเรือสีฟ้าฟ้าซะด้วยเขา
วิ่งไปที่เส้นทางตรง นะครับขนานกับตลิ่งฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ตอนนี้ในสนามคงต้องลุ้นเชียร์ออก้ากันก่อนแล้วครับ
นี่แค่ moto ที่หนึ่งนะครับมีอีกตั้งสาม moto นะครับ
หืมโอ้รุ่นนี้แข่งสี่ moto เลยเหรอ
สี่ moto ครับ
โอ้โห
สี่รอบนั่นเองนะครับกว่าจะจบ
สี่เปรียบคืองี้สี่ moto ท่านผู้ชมเปรียบเทียบคือเหมือนมวยสี่ยก อันนี้ยกแรก
ยกแรก
ยกแรก นี
มาแล้วครับห่กหกหกนะครับ
ออก้าครับนักกีฬาศิลาชัย ที คิว เอ็ม Jetski Team by นาครครับ รุ่นต่อไปครับ Rider Sea-Doo Spark Standard ครับใน Starting Gate โอ้โห เรือแน่นครับ ขอบคุณนักกีฬาทุกท่านเลยนะครับเนี่ยครับ
โอ้โหแน่นจริงๆนะครับในรุ่นนี้สิบเอ็ดลำทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูนะครับหลังจากออกมาทางโค้งทางซ้ายนี่ใครจะได้เปรียบนะครับ โอ้โหมีแหมมีจ๊ะเอ๋กันเล็กน้อยนะครับ เอาละครับธงแดงออกต้องใหม่ต้องกลับมาเริ่มกันใหม่นะครับต้องมา restart กันใหม่นะครับธงแดง ดูสิว่ารอบสุดท้ายนั่นนั่นน่ะยัง
โอ้ยเอาแล้วครับนี่แหละครับนี่แหละครับแนวหัวเรืออย่าเข้ามาชิด rubber band เพื่อชิงจังหวะนะครับถ้ามีผิดพลาดอีกนะครับคราวนี้จะปรับโทษ jump start แล้ว
ดูให้ดีๆนะครับดูให้ดีๆอย่าออกนะระวังดูให้ดีๆเอานั่นไง
นั่นไง โอ้โห ไหลเรือออกมา เข้า เอาละครับโดนครับ jump start
อ้าวแปดแปดก็โดนโอ้โห
แปดแปดสิบแปดครับ
การ jump start คือให้พี่ๆทุกคนสังเกตง่ายๆคือก่อนที่เจ็ตสกีทุกลำจะออกตัวนะครับจะเห็นเป็นเส้นยางสีขาวๆเห็นไหมครับอยู่ที่หน้าเรือทุกลำซึ่งเจ้าเนี่ยเราเรียกกันว่า rubber band นะครับผมและการทำงานของเจ้า rubber band ก็คือเมื่อกรรมการตีป้ายปล่อยตัวนะครับ rubber band จะถูกดึงเพราะฉะนั้นเรือที่ชนกับ rubber band เท่ากับว่าเป็นเรือที่ออกตัวก่อนที่กรรมการจะปล่อยนั่นเองนะครับในรัฐธรรมนูญของกีฬาเจ็ตสกีครับระบุไว้ว่าผิดกติกาในข้อหา jump start ครับ จะมีบทลงโทษก็คือต้องถอดกุญแจเรือและเอามือไว้บนหัวนะครับ
อย่าชิงจังหวะนะครับ
โอเคครับออกออกตัวได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไร
แปดสิบแปดคือเรือแข่งของออก้า
โดนไปด้วยนะครับ
รุ่นนี้ออก้าใช้แปดสิบแปดครับโดนไปด้วยครับอ๋อ
โดนไปด้วย
จังหวะไหลเรือไม่ว่าจะจับเรือไม่อยู่หรือยังไงก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเราไปลุ้นต่อในเกมครับ ออกสตาร์ทแล้วก็ขึ้นนำมาเป็นสองสองหกครับ ตามมาด้วยเจ็ดสิบ
เอาละครับ
สามสิบเก้าและแปดสิบเก้าครับ นอกจาก ที คิว เอ็ม ตัวใหญ่แล้วก็จะมี Ultimo ด้วยนะครับ
แพลตฟอร์มสำหรับเกมเมอร์นะครับ
Streaming Platform
ใช่ streaming platform สำหรับเกมเมอร์
อ่า สะสมก็ชิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้แทบจะตีคู่เลยครับ แทบจะตีคู่แล้วจัดมาถูกคู่ออก้านั้นขับซิกแซกในทุ่นได้ดีแหละครับคมแต่พอเข้าทางทางการแยก option ศาสตร์ยาวเหมือนสิทธิโชควิรุณราชนั้นจะ สะสมความเร็วเรือได้ดีครับ
ห้าร้อยต่อ
โอ้โห โอ้โห โอ้ย แก้เกมนะครับจากช่วงท้ายขบวนออกสตาร์ทมาแล้วดูเหมือนว่าไม่ได้พอใจในตำแหน่งอันดับ โอ้มาดูจังหวะนี้มาดูจังหวะนี้ครับ และดูเหมือนว่าออก้าจะขึ้นมาเอาเลยครับ โอ้โห ที คิว เอ็ม Jetski Team by นาครครับ มุ่งมั่นจนตอนนี้ทะยานขึ้นมา สู้ต่อแล้วทำให้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญที่สุดครับ คือชนะตัวเองครับ เห็นเห็นท่าขี่ไหม ขึ้นโยงยกก้นขี่เหมือนขี่ม้าควบกันเลยนะครับ ช่วงท้ายเกาะกลุ่มกัน โอ้น่าตื่นเต้นจริงๆ ยี่สิบสาม ห้าเก้าห้า นะครับ เรือสต็อกก็คือเรือเครื่องยนต์มาตรฐานนั่นเองครับ
ก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ แข่งขันเรียนรู้เก็บประสบการณ์และพัฒนาครับ นี่ครับ
นี่ครับแปดแปด
ออก้านัคราศิลาชัยครับ เข้าเส้นชัยไปครับ
เริ่มต้น moto แรก ตกน้ำ moto ที่สอง jump start ตอนนี้นึกได้อย่างเดียวเลยแจ๊ดครับ ขอยืมเพลงนี้ของแจ๊ดมาใช้หน่อยนะอย่าอย่าเก็บลิขสิทธิ์นะ เพลงมา
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา จะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
ตอนเจ็บตอนชนใช่ไหม แล้วตอนนี้ดีขึ้นไหม
พี่นี่เขามาขอโทษพี่เขามาขอโทษ
แต่โรงพยาบาลตรงนี้เองนะ อ๋อ
โอเคไม่เป็นไรโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค แข็งแกร่งใจเขาใจเขาเกินร้อยมาก
อันดับที่สามครับ ที คิว เอ็ม Jetski Team by นาครครับ ออก้านัคราศรีราชัยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอะไรมันไม่สำคัญเท่ากับประสบการณ์ที่พ่อต้องหามาให้ลูก มากกว่าเงินทองมากกว่ามรดกหรือมากกว่าอะไรทั้งหลายแหละ ประสบการณ์เนี่ยหลายๆอย่างที่เขาได้เรียนรู้ตัวด้วยตัวของเขาเองนะตีมูลค่าไม่ได้อะนะเอาเป็นว่าแพงกว่าบิตคอยน์ก็แล้วกัน นะ ดีมากลูก
อันดับที่สามครับป๊าเปิ้ลครับ ที คิว เอ็ม Jetski Team by นาครพี่เปิ้ลนาครศรีราชัย อันดับที่สองครับ